สำหรับคลิปต่อไปนี้ครับก็จะเป็นคลิปติวคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครับหนูครับแต่ก่อนที่จะไปติวอะไรกันนั้นใครยังไม่มีเอกสารไม่มีชีตประกอบการเรียนนะครับหนูสามารถคลิกที่ชื่อวิดีโอด้านบนหรือคลิกที่เพิ่มเติมด้านล่างนะครับแล้วโหลดเอาเอกสารประกอบมาใช้ได้ด้วยตนเองเลยครับครับอีกประการหนึ่งครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์ก็กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานสักนิดสักหน่อยนะครับหนูครับ มาแล้วถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับหนูครับ หลังจากที่เราผ่านอนุกรมจำกัดเลขคณิตเลขาคณิตเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูอนุกรมอนันต์กันต่อครับหนูครับ อนุกรมอนันต์ก็คืออนุกรมที่บวกกันไปไม่รู้จุดจบนะครับหนู ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นอนันต์เลขคณิตและก็อนันต์เลขาคณิตอีกนะครับหนูเอาทีละอย่างนะครับเอาอนันต์เลขคณิตก่อน อนุกรมอนันต์เลขคณิตก็ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกไปเรื่อยๆครับถึง infinite เลยครับไอ้อย่างเงี้ยเป็นอนุกรมอนันต์เลขคณิตครับครับ ทีนี้ครับ อนุกรมอนันต์แบบเลขคณิตเนี่ยนะครับ ถ้าหนูลองบวกดูนะ ยิ่งบวกมันยิ่งเยอะยิ่งบวกมันก็ยิ่งมากมายมหาศาลไปเรื่อยๆครับ อย่างเช่นเนี่ยหนูเอาหนึ่งบวกสามก็ได้สี่เอาสี่บวกอีกห้ากลายเป็นเก้าเอาเก้าบวกอีกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสิบเอ็ดบวกไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งบวกยิ่งเยอะครับหนู เพราะฉะนั้นถ้าหนูบวกไปจนกระทั่งถึง infinite เนี่ยคำตอบมันจะมากมายมหาศาลจนกระทั่งหากันไม่หวัดหากันไม่ไหว เยอะเกินไป ถ้าเป็นเช่นนั้นหนูจำเอาไว้เลยสั้นๆง่ายๆถ้าเป็นอนุกรมอนันต์แบบเลขคณิตแล้วก็ เราจะหาผลบวกถึง infinite ไม่ได้หาผลบวกถึงอนันต์ไม่ได้เพราะมันเยอะเกินนั่นเองครับหนูครับ เอาก็จบเลยนะครับหนูอนุกรมอนันต์แบบเลขคณิตหาไม่ได้นะครับหาผลบวกไม่ได้ครับหนูบวกถึง infinite ไม่ได้ครับเยอะเกินไป จบสั้นๆอย่างนี้เลยครับหนูครับอ้าวจดไปซะหน่อยและเดี๋ยวเราไปดูอนุกรมอนันต์เลขากันต่อเลยครับ ทีนี้เรามาดูอนุกรมอนันต์เรขาคณิตกันบ้างนะครับนุครับ อนุกรมอนันต์เรขาคณิตมันยังต้องแบ่งเป็นอีกสองแบบย่อยๆครับหนู แบบที่หนึ่งคือไอ้แบบที่ ค่าสมบูรณ์ของอัตราส่วนร่วม absolute R เนี่ยมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากันหนึ่งครับหนูครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หนูเอาสองบวกสี่บวกแปดบวกสิบหกบวกไปเรื่อยๆครับถึง infinite เลย ไอเนี่ยเป็นอนุกรมอนันต์เรขาคณิตครับ แล้วถ้าหนูลองหาอัตราส่วนร่วมนะครับ ลองหา R ของมันออกมาดู ก็เอาขวาหารซ้ายครับหนูเอาขวาหารซ้าย อย่างนี้ก็เอาสี่หารสองก็ได้สอง เสร็จแล้วหนูลองเอาไอ้อัตราส่วนร่วม R เนี่ยไปถอดค่าสมบูรณ์ ไปหา absolute ค่าสมบูรณ์ อย่างนี้ก็จะได้ absolute ของสองค่าสมบูรณ์สองก็คือสอง จะเห็นว่า absolute ค่าสมบูรณ์ของ R เนี่ยมันมีค่ามากกว่าหนึ่งครับหนู มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งครับ นี่แหละเป็นอนุกรมอนันต์เรขาแบบแรกครับ แบบที่ค่าสมบูรณ์ของ R มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งครับหนูครับ อนุกรมอนันต์แบบนี้หนู ถ้าหนูเอาไปบวกนะครับ ยิ่งบวกก็ยิ่งเยอะครับ เอาสองบวกสี่ได้หก หกบวกอีกแปดเป็นสิบสี่บวกอีกสิบหกเป็นสามสิบยิ่งบวกยิ่งเยอะ ยิ่งบวกยิ่งมหาศาล ถ้าอย่างนั้นบวกไปถึง infinite คำตอบมันก็จะโคตรเยอะครับหนู คำตอบมันจะมหาศาลหากันไม่ไหวหากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูจำไปอีกอันหนึ่งครับ อนุกรมอนันต์แบบค่าสมบูรณ์ R มากกว่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยจะหาผลบวกถึง infinite ไม่ได้ครับ เพราะมันเยอะเกินไปครับหนูครับอ้าวจบอีกแบบหนึ่งเฉยเลยครับหนูครับ อ้าวหนูจดไปนิดนึงครับ จดแล้วก็ท่องไปด้วยนะครับ ถ้าวันหลังไปเจออนุกรมอนันต์แบบเลขคณิตเนี่ยไม่ต้องคิดเลยครับ ตอบว่าหาผลบวกถึงอนันต์ไม่ได้ ถ้าไปเจออนันต์เรขาชนิดที่ absolute R ค่าสมบูรณ์อัตราส่วนร่วมมากกว่าเท่ากับหนึ่งก็หาผลบวกไม่ได้ครับ ยิ่งบวกยิ่งเยอะครับนุครับ เพราะนั้นเจอโจทย์แบบนี้นี่ง่ายเลย ตอบว่าหาไม่ได้ ลูกเดียวครับ ทีนี้มันจะมีอนุกรมอนันต์เรขาอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือไอ้แบบที่ค่าสมบูรณ์ของอัตราส่วนร่วมมันน้อยกว่าหนึ่งครับ absolute R ค่าสมบูรณ์อัตราส่วนร่วมน้อยกว่าหนึ่งยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับถึง infinite ครับหนู ไอ้นี่ก็เป็นอนุกรมอนันต์เรขานะครับ และถ้าหนูลองหา R อัตราส่วนร่วมนะครับ ก็เอาขวาหารซ้ายครับ เอาขวาหารซ้าย ก็คือเอาสามหารเก้าได้หนึ่งส่วนสามแล้วถ้าหนูเอา R ไปลองถอดค่าสมบูรณ์ ลองเอา R ไปถอด absolute ค่าสมบูรณ์ดูนะครับ มันก็จะได้ค่าสมบูรณ์หนึ่งส่วนสามค่าสมบูรณ์หนึ่งส่วนสามก็คือเศษหนึ่งส่วนสามครับ จะเห็นว่ามันน้อยกว่าหนึ่งนะหนึ่งส่วนสามมันน้อยกว่าหนึ่งครับเนี่ย เออถ้าอย่างนั้นไอเนี่ยเป็นอนุกรมอนันต์เลขาแบบที่สองครับคือแบบที่ absolute r น้อยกว่าหนึ่ง ไอแบบเนี่ยจะหาผลบวกถึงอนันต์ได้นะครับหนู จะหาผลบวกถึง infinite ได้นะครับ ได้จากไหนได้ยังไงให้ใช้สูตรนี้ครับ S infinite ผลบวกถึงอนันต์จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง หารหนึ่งลบ r เมื่อ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกครับส่วน r คืออัตราส่วนร่วมแล้วไม่ต้องถอดค่าสัมบูรณ์นะครับตรงนี้อัตราส่วนร่วม r ตัวนี้ไม่ต้องถอดค่าสัมบูรณ์นะครับไอเราถอดค่าสัมบูรณ์เพื่อตรวจสอบเฉยๆว่ามันเป็นแบบที่สองหรือแบบที่หนึ่ง ไอถอดค่าสัมบูรณ์เนี่ยตรวจสอบเฉยๆแต่อีตอนคำนวณหาผลบวกเนี่ยใช้ r เฉยๆครับไม่ต้องถอดค่าสัมบูรณ์โอเคนะ อาหนูจดไปและเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างข้อสอบประกอบกัน แล้วท่องเลยครับอนุกรมอนันต์นี่มันจะหาผลบวกได้แบบเดียวครับคือไอ้แบบที่ต้องเป็นอนุกรมอนันต์เลขาและ absolute r ต้องน้อยกว่าหนึ่งด้วยนะครับ ลองมาดูโจทย์ประกอบกันสักหน่อยนะครับหนูไอ้ข้อนี้มีอนุกรมอนันต์ครับสี่บวกสองบวกหนึ่งบวกไปเรื่อยๆถึง infinite เลยนะครับหนูถามครับ ผลบวกถึง infinite มันจะได้เท่าใดครับหนูครับ ไอ้โจทย์ก่อนเนี่ยก่อนจะทำใครขอแนะนำว่าให้หนูทำการตรวจสอบซะก่อนนะครับว่า อนุกรมอนันต์เนี่ยมันเป็นเลขาแบบที่สองแบบ absolute r น้อยกว่าหนึ่งหรือเปล่า ตรวจสอบก่อนเลยครับหนู วิธีตรวจสอบหนูก็ต้องหา r อย่างนี้ก็เอาขวาไปหารซ้ายนะครับหนูก็คือเอาสองไปหารสี่มันก็จะได้หนึ่งส่วนสองแล้วลองเอาไปถอดค่าสัมบูรณ์ครับถอด absolute ลองดูครับ อย่างนี้ก็เป็น absolute ค่าสัมบูรณ์หนึ่งส่วนสองก็ได้หนึ่งส่วนสองธรรมดาน้อยกว่าหนึ่งไหมครับเช็คดูก่อนเลยน้อยกว่าหนึ่งไหมเช็คก่อนเลยน้อยกว่าหนึ่งครับ ถ้าตรวจสอบพบว่า absolute r น้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าไอเนี่ยหาผลบวกถึงอนันต์ได้ เอาถ้าเป็นเช่นนั้นก็หาซะเลยและอยากจะหาผลบวกถึงอนันต์นี่ทำไงอยากหา S infinite หนูก็ใช้สูตรครับ S infinite จะหาจาก เอ หนึ่ง หารหนึ่งลบ r ครับหนูครับ ถ้าอย่างนั้นหนูแทนค่าครับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกครับก็คือเลขสี่นะครับข้อนี้พจน์ที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับเอาใส่ไปหารหนึ่งลบ r เฉยๆ r เฉยๆก็คือหนึ่งส่วนสองนี่แหละเอาก็ใส่ไปหนึ่งส่วนสองครับเสร็จแล้วหนูหนูหนูบวกลบคูณหารธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรแล้วครับเนี่ย หนูเอาหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้เท่าไหร่วะ ก็ได้หนึ่งส่วนสองธรรมดานะครับ แล้วกลับเศษส่วนขึ้นข้างบนครับก็จะกลายเป็นสี่คูณด้วยสองส่วนหนึ่งนะครับกลับขึ้นข้างบนสุดท้ายหนูจะได้ S infinite นี้ค่ะเป็นแปดครับหนู อ้าวถ้าอย่างนั้นตอบเลยครับหนู ไอเนี่ยถ้าหนูบวกไปถึง infinite นะบวกไปเรื่อยๆนะบวกถึง infinite นะผลบวกมันจะได้แปดจริงๆครับเอาไม่เชื่อหนูลองบวกดูได้ลองเล่นดูได้นะไอ้ข้อเนี้ยบวกไปถึง infinite จะได้แปดนะครับหนูอ้าวเรียบร้อยไปหนึ่งข้อครับ เล่นไม่ยากหนูเล่นไม่ยากนะครับ ค่อยๆฝึกคิดดูนะครับ มาดูข้อนี้กันต่อครับไอ้ข้อเนี้ยมันมีอนุกรมอนันต์เรขานะครับหนูแล้วเขาบอกหนูมาเลยนะครับว่าพจน์ที่สองคืออันนี้พจน์ที่สามคืออันนี้และให้หนูหาครับ ผลบวกที่ infinite ถึง infinite มีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่าลองเขียนดูครับ พจน์ที่สองคืออะไรนะครับเก้าส่วนห้า พจน์ที่สามคืออะไรครับพจน์ที่สามคือยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้า อ่ะแล้วพจน์ที่หนึ่งคืออะไรเนี่ยพจน์ที่หนึ่งคืออะไรไม่รู้พจน์ที่หนึ่งคืออะไรไม่รู้ครับหนู เอาถ้าอย่างนั้นจะหาผลบวกถึงอันนั้นนะมันจะทำได้ยังไงมันไม่รู้พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่หนึ่งเป็นอะไรไม่รู้และจะหาผลบวกอันนั้นทำยังไงอืม เอางี้ เจอโจทย์แบบนี้เนี่ยลูกขอแนะนำครับ หนูหาพจน์ที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันเพราะถ้าไม่รู้พจน์ที่หนึ่งนี่มันบวกกันไม่ได้ก็หา เอ หนึ่ง ก่อนวิธีหา เนื่องจากมันเป็นอนุกรมเรขาถ้าอย่างนั้นหนูเอาขวาหารซ้ายตรงนี้ ก็คือเอาเก้าส่วนห้านะครับแล้วก็หารด้วย เอ หนึ่ง ตรงนี้ และก็เอาขวาหารซ้ายตรงนี้ครับหนูก็คือเอายี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านะครับแล้วก็ไปหารด้วยเศษเก้าส่วนห้าเนี่ยมันจะต้องได้เท่ากันได้อัตราส่วนเท่ากันขวาหารซ้ายต้องเท่ากัน และหนูนั่งแก้สมการนี้ครับ เอาแล้วแก้ไงสมการนี้เอาครูเกริ่นให้ ไอ้เก้าส่วนห้าตรงเนี้ยหนูกลับเศษส่วนขึ้นข้างบนก็จะกลายเป็นห้าส่วนเก้า เก้าส่วนห้านะครับกลับขึ้นบนกลายเป็นห้าส่วนเก้าและไอ้นี่ก็เป็นยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านะครับส่วนไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้หนูหนูย้าย เอ หนึ่ง คูณควายเลยก็ได้ เอ หนึ่ง อยู่เป็นหารควายขึ้นมาเป็นคูณเลยเอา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  เอ หนึ่ง ขึ้นมาเป็นคูณอย่างนี้เลยคูณควายฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่เก้าส่วนห้าเสร็จแล้วหนูตัดทอนไปตามจังหวะ หนูจะได้ เอ หนึ่ง ครับ เอาหนูลองเล่นต่อเองแล้วกันนะข้อนี้มันจะได้ เอ หนึ่ง สักเท่าไหร่เอาลองเล่นต่อดูครับครับ ไอ้นี่ตัดเลยก็ได้ครับเอาห้าตัดยี่สิบห้าก็เหลือส่วนห้านะครับ เอาเก้าตัดยี่สิบเจ็ดเหลืออะไรครับเหลือสามนะครับเท่ากับ เอ หนึ่ง ตรงนี้ก็กลายเป็นเก้าส่วนห้า เสร็จแล้วไอ้สามส่วนห้าตรงนี้ครับสามส่วนห้าหนูย้ายข้างครับย้ายห้าจากหารไปคูณย้ายสามจากคูณมาหารก็กลายเป็นเก้าส่วนห้าคูณด้วยคูณด้วยนะครับเศษห้าส่วนสามโอเคไหมคูณไขว้ธรรมดาย้ายห้าขึ้นไปคูณย้ายสามลงมาหารเสร็จแล้วเอาห้าตัดห้า แล้วก็เอาสามตัดเก้าสุดท้ายหนูจะได้ เอ หนึ่ง นะครับคนเนี้ยได้เท่าไหร่ครับข้อนี้ได้ เอ หนึ่ง เป็นสามนะครับสามตัดเก้านี่ได้สามพอดีนะครับหนูโอเคได้ เอ หนึ่ง ละโอ้ยค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยได้ เอ หนึ่ง เป็นสาม อันแล้วทะลุ เอ หนึ่ง เนี่ยอยากหาผลบวกถึงอนันต์ทำไงอ่ะ ก็แนะนำอีกอ่ะ ไอ้ข้อนี้หนูหนูลองหา R ดูก่อนอัตราส่วนร่วมหา R ดูก่อน ก็เอาขวาหารซ้ายนะครับขวาหารซ้ายคือเอายี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านะครับแล้วก็หารด้วยเศษเก้าส่วนห้าก็กลับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมหา R นะครับอัตราส่วนร่วม ก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้า และไอ้นี่ก็เป็นห้าส่วนเก้า ตัดได้ห้าเอาเก้าตัดนี่ได้สามเพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้อัตราส่วนร่วม R นะครับมีค่าเป็นเศษสามส่วนห้า แล้ว absolute R ก็คือ absolute สามส่วนห้า ก็ได้สามส่วนห้านั่นแหละมันน้อยกว่าหนึ่งไหมครับหนูอ่าตรวจสอบเลยครับตรวจสอบเลย absolute R มันน้อยกว่าหนึ่งไหมน้อยกว่าหนึ่งไหม สามส่วนห้า น้อยกว่าหนึ่ง สามส่วนห้าน้อยกว่าหนึ่งถ้าอย่างนั้นหาผลบวกได้ นี่นะสังเกตว่าก่อนคุณทำนี่คุณตรวจสอบก่อนเลยนะว่ามันหาได้ไม่ได้นี่คุณตรวจสอบก่อนวิธีตรวจสอบก็ถอด absolute นี่โอเคนะ แล้วถ้ามันหาค่าได้หาไงอ่ะ ก็ใช้สูตรธรรมดาครับ ก็ใช้สูตร S infinite จะเท่ากับ เอ หนึ่ง หารหนึ่งลบ R แล้วหนูแทนค่า หนูลองแทนเองไหมนะลองแทนเองดูนะครับ เอาลุยต่อเลยครับหนู ไอ้นี่หนูหนูแทนค่าไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เอ หนึ่ง ก็คือสามนะครับอุตส่าห์หามาส่วน R R เฉยๆนะครับ R เฉยๆก็คือสามส่วนห้านะครับ R เฉยๆคือสามส่วนห้านะครับเอาใส่ไปเศษสามส่วนห้า เสร็จแล้วหนูก็ลบไปครับ เอาหนึ่งลบสามส่วนห้าก็ได้เศษสองส่วนห้าอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง ก็ต้องกลับเศษส่วนขึ้นข้างบนอีกก็จะกลายมาเป็นห้าส่วนสองและหนูคูณไป สามคูณห้าได้สิบห้า สิบห้าหารสองเหลือ เจ็ดจุดห้า ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผลบวกถึง infinite มีค่าเป็น เจ็ดจุดห้า นะก็เรียบร้อยเลยครับหนูครับ ไอ้โจทย์ข้อนี้จริงๆไม่มีอะไรหรอกหนู แท้ที่จริงคือเขาไม่บอก เอ หนึ่ง มาให้แต่เราก็หา เอ หนึ่ง ซะก่อนแต่มันจะเสียเวลาหาเพราะมันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนเท่านั้นเองนะครับมันลำบากหน่อยเดียวก็ตรงเนี้ยเนี้ยนิดเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาดูข้อต่อไปอีกครับหนู ไอ้ข้อนี้นี่เขาให้สมการมาเลยนะครับหนึ่งลบ x บวก x กำลังสองทั้งหมดนี่ไปถึง infinite นะครับเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าแล้วย้อนไปถาม x ตูมเดียวเลยถามว่า x คืออะไร ไอ้โจทย์ข้อนี้นี่มันเป็นโจทย์หลอกหูหลอกตาจริงๆไม่ยากหรอกนะครับเขาหลอกหูหลอกตาเฉยๆอ่ะหนูลองตั้งสติดูหน่อยนะครับ จากโจทย์เนี่ยหนูถ้าหนูค่อยๆตั้งสติดูหนูจะพบว่า พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนี่เองใช่ไหมครับ เอาหนูลองทดดูลองเขียนดูนะครับข้อเนี้ยพจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่งคือหนึ่งนะครับ แล้ว r อัตราส่วนรวมแล้วครับก็เอาขวาหารซ้าย ขวาก็คือลบ x ซ้ายก็คือหนึ่งครับหนูเพราะนั้นอัตราส่วนรวมก็เท่ากับลบ x หารหนึ่งมันก็ได้ลบ x เหมือนเดิมจริงไหม ส่วนสี่ส่วนห้าเศษสี่ส่วนห้าอันนี้คือ s infinite ไงครับคือผลบวกถึง infinite ไงครับหนูครับ เอาถ้าอย่างนั้นหนูหนูหนูเขียนไปครับข้อเนี้ย s infinite มันคือเศษสี่ส่วนห้านี่ อุ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะหนูเข้าสูตรเลยครับเข้าสูตรธรรมดาเลยครับก็คือ s infinite จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง หารหนึ่งลบ r s infinite ก็คือเศษสี่ส่วนห้านะก็ใส่ไปผลบวกอนันต์ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งเอาง่ายเลยเว้ย เอ หนึ่ง นี่เท่ากับหนึ่งหารด้วยหนึ่งลบ r r คืออะไรครับลบ x r เฉยๆนะก็คือลบ x แต่ก็ต้องใส่วงเล็บนะครับเพราะมันติดลบอะ x ตัวนี้มันติดลบอะครับก็เลยต้องใส่วงลบวงเล็บนะครับระวัง แล้วแล้วเอาลบคูณลบนี่กลายเป็นบวกเฉยเลยนะเนี่ยใช่ไหมครับลบคูณลบกลายเป็นบวกเฉยนะก็จะกลายเป็นเศษสี่ส่วนห้าเท่ากับหนึ่งหารหนึ่งบวก x แหม แล้วอยากได้ x อยากได้ x หนูก็แค่คูณไขว้ย้ายข้างหน่อยเดียวกับคูณไขว้ย้ายข้างนิดเดียวเดี๋ยวได้ x แน่นอน อ้าวเล่นต่อเลยครับหนู ไอ้อย่างนี้ก็คูณไขว้ธรรมดากับหนึ่งบวก x อยู่เป็นหารก็ย้ายจากหารขึ้นมาคูณซะเลยคูณไขว้ก็จะกลายเป็นสี่นะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งบวก x ย้ายห้าตัวนี้ด้วยกับห้านี่อยู่เป็นหารก็เอาขึ้นมาเป็นคูณก็กลายเป็นหนึ่งคูณห้า หนึ่งคูณห้าก็ได้ห้าเหมือนเดิมนะครับได้ห้าเหมือนเดิม และไอ้นี่เอาสี่กระจายเข้าวงเล็บครับ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณ x ก็กลายเป็น สี่ x ทั้งหมดเท่ากับห้าเอาใกล้จบละ ย้ายสี่ตัวนี้ครับ จากบวกมาเป็นลบเอาต่อทางนี้หน่อยนะครับก็จะกลายเป็น สี่ x เท่ากับห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่งนะครับก็เหลือหนึ่งนะครับแล้วย้ายสี่ไปหารสุดท้ายหนูจะได้ x เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับรู้จบเลยครับเนี่ยรู้สึกจบเลยมี choice ให้เลือกเลยนะครับเนี่ยถ้าหนูดู choice เนี่ยมันจะมี choice ให้เลือก x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ไม่รู้ข้อไหนเอาข้อหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับหนูครับจอดไปอีกข้อครับหนูครับ มาดูข้อนี้อีกสักข้อครับหนูครับไอ้ข้อนี้เขาให้หนูหาว่า สี่จุดเก้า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  ซ้ำนะครับเก้าซ้ำจนกระทั่งถึง infinite ตัวเลยนะครับถามมันมีค่าเท่าใดครับหนูครับมีค่าเท่าใดเคร อุ้ยแล้วจะเล่นยังไงทำกันยังไงวะเนี่ยเอาหนูลองตั้งสติอ่านโจทย์แล้วก็ลองคิดนิดๆดูก่อนนะครับว่าจะไปยังไงดี ไอ้ข้อเนี่ยหนูเริ่มต้นจากไอ้ สี่จุดเก้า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  ซ้ำเนี่ยนะครับหนูไปถึง infinite เนี่ยนะครับหนู ขออนุญาตดัดแปลงเขียนอีกแบบหนึ่งขออนุญาตเขียนเป็นสี่แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดเก้า ครับ แล้วก็บวกอีก ศูนย์จุดศูนย์เก้า ครับ แล้วก็บวกอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็บวกเป็นเช่นเนี้ยไปเรื่อยๆครับถึง infinite เลยครับหนูครับ เออขอแจกแจงกระจายออกมาอย่างนี้ซะเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ไอ้เลขสี่เฉยๆตรงเนี้ยไม่ยุ่งไม่ยุ่งเอาไว้เฉยๆครับเลขสี่นี่ครูไม่เกี่ยวเลยนะครับเอาไว้เฉยๆเลย แต่ไอ้ ศูนย์จุดเก้า บวก ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ถึง infinite ตรงนี้ครับขออนุญาตใส่วงเล็บเข้าไป ถ้าใส่วงเล็บแล้วมันไม่เคลียร์เห็นไม่ชัดเอาหนูใส่วงรีซะเลยก็ได้นะครับใส่วงเล็บเห็นไม่ชัดก็ใส่วงรีซะเลยเออเป็นอย่างนี้ซะเลย และไอ้วงเล็บวงรีที่มีตรงนั้น ถ้าหนูดูชัดๆจะพบว่ามันจะเป็นอนุกรมเรขาอนันต์ครับ เป็นอนุกรมอนันต์เรขาคณิตครับโดยที่พจน์ที่หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดเก้า ครับ พจน์ที่หนึ่งนะครับคือ ศูนย์จุดเก้า แล้ว R อัตราส่วนร่วมหนูเอาขวาหารซ้ายเอาขวาหารซ้ายก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์เก้า หารด้วย ศูนย์จุดเก้า นะครับหนู หารตรงนี้หนูก็เลื่อนทยมข้างบนเลื่อนไปสองจุดข้างล่างก็เลื่อนมาสองจุดข้างบนจะกลายเป็นเก้าข้างล่างก็จะกลายเป็นเก้าสิบ ตัดเสียก็ได้หนึ่งส่วนสิบเอาหนึ่งหารสิบได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ R อัตราส่วนร่วมครับหนู เฮ้ย เอ หนึ่ง ก็รู้ R ก็หามาแล้ว ถ้าอย่างนั้นไอ้ในวงเล็บเนี่ยหนูสามารถหาผลบวกได้นะครับเนี่ยไอ้วงเล็บเนี่ยไอ้เก้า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 เนี่ยหาผลบวกได้นะครับโดยใช้สูตร เอ หนึ่ง หารหนึ่งลบ R ครับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งครับก็คือ ศูนย์จุดเก้า R ก็ที่หามาตะเกียครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับหนูเนี่ยครับในวงเล็บครับหนูในวงเล็บครับ หนูบวกลบคูณหารต่อครับเดี๋ยวหนูก็จะรู้แล้วล่ะว่าไอ้ สี่จุดเก้า ซ้ำนี่มันมีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะรู้ละเดี๋ยวจะรู้ละนะครับเอาบวกลบคูณหารให้เสร็จนะครับหนูครับลุยเลยครับลุยเลย ไอ้นี่ก็เล่นง่ายสิครับหนู หนูเอาหนึ่งลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดเก้า ครับได้ ศูนย์จุดเก้า ข้างบนก็ ศูนย์จุดเก้า ข้างบนก็ ศูนย์จุดเก้า ข้างล่างก็ ศูนย์จุดเก้า ก็ตัดกันพอดีสิครับเนี่ยได้หนึ่งพอดีจริงไหมครับ เสร็จแล้วหนูเอาหนึ่งไปบวกกับอีกสี่ตอบห้าครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะครับ สี่จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำเนี่ยรวมกันแล้วนั้นมันมีค่าเท่ากับห้านี่เองครับเท่ากับห้าเต็มๆครับหนูครับอืม ข้อต่อไปครับหนูไอ้นี่ก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นโจทย์ประยุกต์นิดนึงครับหนูแต่ก็ไม่ยากนะทำอ่ะมันไม่ยากแต่อ่านโจทย์ให้เข้าใจนี่รู้สึกจะลำบากหน่อยครับ เอาหนูลองหยุดวิดีโอสักนิดแล้วก็หนูก็ลองตั้งสติอ่านโจทย์ให้เข้าใจสิครับโจทย์เขาว่าไง ไอ้ข้อเนี่ยหนูเขาบอกหนูว่าเรามีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่อันนึงนะครับนี่นี่นี่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านยาวเท่ากันหมด และถ้าหนูเอาทั้งสามด้านไปบวกกันจะได้ความยาวรอบรูปเท่ากับ P เอาความยาวสามด้านบวกกันนะครับจะได้ความยาวรอบรูปเนี่ยเริ่มต้นนะครับมีค่าเป็น P เสร็จแล้ว เขาให้หนูลากเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางทีละด้านครับ จากจุดกึ่งกลางด้านที่หนึ่งมาด้านที่สอง สองมาสามแล้วก็วกกลับไปที่เก่ามันก็จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเล็กๆอยู่ข้างในสีแดงๆครับลากเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางครับก็จะได้สามเหลี่ยมด้านเท่าเล็กๆข้างใน ไอ้สามเหลี่ยมด้านเท่าเล็กๆข้างในที่ว่านั้น มันก็จะเหลือความยาวรอบรูปแค่ p ส่วนสองนะครับ เพราะว่ามันลากเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางไงกึ่งหนึ่งไงเพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปก็จะเหลือกึ่งเดียวทั้งสามด้านรวมกันเหลือความยาวแค่ p ส่วนสอง แล้วยังไม่พอครับ เขาให้หนูลากเส้นเชื่อมครับจุดกึ่งกลางของไอ้ข้างในอีกครับนี่นี่นี่เป็นสีเขียวเขียวลากเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางข้างในอีกเป็นสีเขียวเขียวอย่างนี้ ไอ้สามเหลี่ยมสีเขียวเขียวข้างในนะก็จะเหลือความยาว ลงไปอีกกึ่งของกึ่งครับ คือความยาวรอบรูปจาก p ส่วนสองก็จะเหลือแค่ p ส่วนสี่ครับเอาลดไปอีกกึ่งหนึ่งอะลดไปอีกกึ่งหนึ่ง ยังไม่พอครับถัดจากนั้นลากเส้นเชื่อมข้างในอีกไอ้สีเขียวๆลากเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางข้างในอย่างนี้อีกครับหนู กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสีม่วงๆไอ้สีม่วงๆก็จะมีความยาวรอบรูปเหลือ p ส่วนแปดครับก็คือลดไปอีกกึ่งหนึ่งนะครับหนู เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งถึง infinite ครับ p ส่วนแปด p ส่วนสิบหก p ส่วนสามสิบสองไปถึง infinite เขาถามเอาความยาวรอบรูปทั้งหมดมาบวกกันได้เท่าไหร่ครับบวกถึง infinite เลยครับจะได้เท่าไหร่ ว่าง่ายๆก็คือเขาถามหนูว่าเอา p บวก p ส่วนสอง p ส่วนสี่ p ส่วนแปดถึง infinite อย่างเงี้ยผลบวกได้เท่าไหร่ เอาพวกเนี้ยบวกกันนะผลบวกได้เท่าไหร่ เนี่ยครับอ่านโจทย์แล้วมันเข้าใจยาก แต่ถ้าอยากจะหาผลบวกเนี่ยว่าบวกได้เท่าไหร่อันนี้ง่ายครับอันนี้ไม่ยากเดี๋ยวครูทำให้เดี๋ยวครูทำให้ แต่ตอนนี้นั่นไซหนูตีความโจทย์แค่นี้ให้ทันครูก่อน เอ้าแล้วจะหาผลบวกทำไงไม่ยากสิครับอยากจะหาผลบวกตัวเนี้ยตรงเนี้ยหนูก็ใช้สูตรเลยครับ S infinite จะหาได้จาก เอ หนึ่ง หารหนึ่งลบ R นี่นี่นี่ใช้สูตรเลย อยากหาผลบวกก็คืออยากหา S อยากได้ S แล้ว เอ หนึ่ง ล่ะคืออะไร เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งนะครับก็คือ P ไงใช่ไหมครับพจน์ที่หนึ่งก็คือ P ไงเอาใส่ไปนะครับพจน์ที่หนึ่งคือ P หารหนึ่งลบ R R ก็เอาขวาหารซ้ายเอามาทดตรงนี้นะครับ R นะครับเอามาทดตรงนี้ ข้อนี้ขวาหารซ้ายคือเอา P หารสอง P ส่วนสองแล้วก็หาร P นะครับหาร P หนูไอ้ P ตัวเนี้ย P ข้างล่างตัวเนี้ยหนูเขียนเป็น P ส่วนหนึ่งก็ได้ P ข้างล่างนะครับหนูเขียนเป็น P ส่วนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ แล้วกลับเศษส่วนขึ้นข้างบน กลับเศษส่วนขึ้นข้างบนก็กลายเป็นหนึ่งส่วน P ส่วนไอ้ P ส่วนสองนะเอาไว้เฉยๆนะอย่าไปยุ่งมันอย่าไปยุ่งมัน แล้วเอา P ตัด P ก็จะได้ R เป็นหนึ่งส่วนสองครับเนี่ยครับครูทำให้ดูโดยละเอียดครับเพราะว่าบางคนเนี่ยหารเศษส่วนซ่อนเศษส่วนไม่ค่อยจะเป็นเอาครูทำให้ดูโดยละเอียด เอาละได้ R เป็นหนึ่งส่วนสองเอามาใส่ตรงนี้ครับเอา R มาใส่ตรงนี้ R คือหนึ่งส่วนสองนะครับเอาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วหนูก็แค่บวกลบคูณหารอีกหน่อยเดียวครับจะได้ผลบวกถึง infinite ทันที เอาว่าแล้วเอาเลยเอา หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองตรงนี้ก็ได้หนึ่งส่วนสองนะครับข้างบนก็คือ p เต็มๆไอ้หนึ่งส่วนสองนี่หนูกลับเศษส่วนขึ้นข้างบนนะครับกลับเศษเป็นส่วนขึ้นข้างบนมันก็จะกลายเป็นสองส่วนหนึ่งนะครับกลายเป็นสองส่วนหนึ่ง แล้วเอาสองส่วนหนึ่งคูณ p มันก็ได้ สอง p ได้ สอง p จบซะแล้ว ข้อเนี้ยบวกไอ้ตัวเนี้ยไปถึงอนันต์บวกไปถึง infinite นะครับผลบวกจะได้เท่ากับ สอง พี ครับครับเรียบร้อยครับ